เก็บเห็ดกันอีกแล้วนะคะ ยังมีให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะ เห็ดฟางกองเตี้ยแบบปูพยางนะคะ ยังมีให้เก็บอยู่ทุกวันเลยค่ะ ได้เยอะอยู่ค่ะวันนี้ได้ดิอยู่คู่ถังอยู่ พอได้ค่ากับข้าวอยู่นะคะวันนี้ ตอนบ่ายสองเรามาเก็บอีกรอบนึงนะคะ เช้าก็คัดเอาแต่ ใหญ่ๆออกก่อน บ่ายสองให้มันโตอีก เก็บอีกรอบหนึ่ง เก็บวันละ2รอบนะคะ เช้าตอนบ่าย ยังสวยอยู่นะคะ เห็ดฟางกองเตี้ยค่ะ ยังสวยอยู่ค่ะ ดอกยังใหญ่อยู่นะคะนี่ ได้อยู่1กระแปงนะคะวันนี้ ตอนบ่ายแล้วก็มาเก็บอีกรอบหนึ่ ดอกยังสวยอยู่ค่ะ ยังออกมาให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะ จนกว่า ความร้อนในแปลงเราจะหมด มันก็จะหมด มันก็จะยุบไม่โตให้เราเก็บอีก อันไหนเก็บได้แล้วก็เก็บ อันไหนเก็บไม่ได้แล้วก็เอาไว้ก่อน เอาไว้ตอนบ่ายนะคะ ดอกเล็กๆแบบนี้ อันนี้ก็ไว้เก็บตอนบ่ายนะคะ เก็บเสร็จแล้วก็จะปิดผ้าไว้เหมือนเดิมค่ะ ได้อยู่หนึ่งกระแปงนะคะ วันนี้ ได้หนึ่งกระแปงค่ะ ประมาณ4 โลนะคะ ช่วงเช้า ประมาณ4 โล แล้วตอนบ่ายเก็บเพิ่มอีก ก็จะได้มาเพิ่มอีกส่งแม่ค้าตอนเย็นนะคะ จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ